ต้นใหญ่ใหญ่ ควันออกปาก Hello, can you stop? สวัสดียังโรซี่ มืดละ ค่ะทุกคนเราอยู่ในช็อปนะคะ เพราะว่า 50% 50% สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่channel Ratcha D นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นข้างหลังนะ เป็นแบบเกล็ดน้ำแข็งเกาะอยู่ข้างหลังแล้วนะคะ มันเริ่มจะหนาวแล้วนะคะ ใบไม้ร่วงจนหมดนะคะ แล้วก็ที่พื้นเนี่ยเริ่มที่จะเป็นเกล็ดน้ำแข็งนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราก็มารอรถบัส นี่นะคะ เป็นป้ายรถบัส ดูดิทุกคน มองอะไรแทบจะไม่เห็นแล้วจ้า กินอะไร กินขนมปัง กินขนมปังเหรอ ใส่ขนมปัง เนี่ยนะคะ เป้ก็ให้กินข้าวเช้าในรถบัสนะคะ จะได้เป็นการ ประหยัดเวลา แค่หายใจนะทุกคน ควันออกปาก ค่ะทุกคน ก็คือว่าช่วงเนี้ยมันใกล้จะเทศกาลคริสต์มาสแล้วใช่ไหม ก็คือในเมืองอ่ะตอนนี้นะคะ ก็เริ่มที่จะติดเป็นนี่ต้นคริสต์มาสนะคะ อยู่ใจกลางเมืองเลย ต้นใหญ่มาก เด็กน้อยชอบกินขนมปัง นี่นะคะทุกคน พามาดูต้นคริสต์มาส ต้นใหญ่ใหญ่ทุกคน ติดดาวเรียบร้อย แล้วก็ติดไอ้นี่ละ decoration นี่นะคะทุกคนเห็นปุ่มนี้ไหม ปุ่มนี้เอาไว้กดตรงที่แบบว่าให้รถบัสหยุดนะคะ เวลาที่แบบจะถึงสถานีที่เราจะลงแบบเนี้ย เราก็กดปุ่มนี้นะคะ รถบัสก็จะหยุด สถานีข้างหน้านั่นเอง Hello, can you เรื่องของเรื่องเมื่อกี้ทุกคน คนขับอ่ะขับเลยสถานีใช่ปะก็คือเป้กดปุ่มแล้วใช่ปะแล้วนางก็คือแบบจะขับเลยเว้ย <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกันอะไรของนางอาจจะเป็นเพราะป้ายสถานีอ่ะมันล่มใช่ปะแล้วอาจจะเป็นคนขับใหม่ที่แบบว่าไม่รู้ว่าสถานีนี้คืออยู่ต้องจอดนะมันเป็นแบบสถานีที่คนจอดอ่ะป้ายมันหายเหลือแต่ต่อคนขับก็เลยขับเลยแต่เป้ตะโกนบอกให้หยุด <laughs> นางก็หยุด <laughs> ตอนนี้ก็คือกำลังพาพายมาส่งที่โรงเรียน นางไม่ได้ไปโรงเรียนมา1อาทิตย์แล้วเพราะว่าเจ็บตานะคะ เหมือนจะเป็นแบบภูมิแพ้หรืออะไรสักอย่างนะคะ ตาบวมสองข้างเลยก็เลยให้หยุด1อาทิตย์ โอ้โหพาพายมันหนาวไหมนะ มันหนาว ไอออกปากมาก <laughs> ชอบ พาพายไปส่งโรงเรียนแล้วทุกคน กลับบ้านได้ หนาว ก็ว่าทำไมมันหนาวหนาวนะคะ ตอนนี้คือ-2 องศา หนาวแบบ มือเย็นมาก หนาวจนแบบคิดถึงแดดประเทศไทยที่บ้าน แต่ยังโชคดีที่วันนี้มีแดดนะคะทุกคน แล้วแดดก็แบบแม่งใหญ่มากพระอาทิตย์นู่นทุกคนดูพระอาทิตย์ดิ ดวงใหญ่มาก คือเป้มองอย่างเงี้ย เป้มองแทบจะไม่เห็นทางเลยทุกคน เพราะว่าแสงแดดมันทิ่มตามากอะแต่ก็คือแบบไม่ได้ช่วยให้อุ่นขึ้นเท่าไหร่ ก็ยังหนาวอยู่เหมือนเดิม ตรงนี้แบบ ดูหน้าถ่ายรูปเล่น เดินมาสักพักใหญ่นะคะทุกคน <laughs> น้ำมูกเริ่มไหลมาแล้ว ค่ะทุกคนเป้ก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อย เหนื่อยมาก ไม่ได้เหนื่อยหรอก มัน หนาว <laughs> ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่รู้นะคะว่าเป้มีตัวอะไรอยู่ในบ้าน <laughs> เป็นสัตว์เลี้ยงของเป้เองนะคะ ชื่อเจ้าโรซี่ โรซี่ the Rabbit นะคะ เป็น กระต่ายน้อยพันธุ์แคะนะคะ ตัวเมีย เป้เลี้ยงก็คือแบบว่าให้เป็นระบบเปิดเลยนะคะ ก็คือแบบไม่ได้ขังไม่ได้อะไร แล้วก็หัดให้น้องเข้าห้องน้ำนะคะ
สวัสดียังโรซี่ สวัสดียังคะ โรซี่ โรซี่ สวัสดียัง
กระต่ายเป้จะคุ้นชินกับเสียง มากๆเลยนะคะ เพราะว่าพะพายเสียงดัง แล้วก็ชอบแบบเล่นแรง นางก็จะแบบวิ่งหนี ตุ๊ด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 วิ่งหนีไป เวลาพะพายอยู่ <laughs> ก็จะไม่ค่อยออกมานอนเท่าไหร่ นางก็จะอุบเงียบนะคะ แต่ว่านางจะคุ้นชินกับเสียงของพะพาย เวลาพะพายมันแหกปากแบบการ์ดกระดีกระดาอะไรเงี้ย นางก็จะไม่ตื่นตระหนกนะคะ เพราะว่าเคยชินแล้ว ยืดไปละ ยืดไปละ ผัดกะเพราไข่ดาว ผัดกะเพราไข่ดาวนะคะ แล้วก็น้ำปั่นนี่นะคะ มาชิมกัน เมื่อกี้ก็ไม่ได้ชิมเลยว่ารสชาติเป็นยังไง มั่วไปเลย ใช้ได้ ถ้าเกิดว่าไม่ใส่ซอสดำเยอะไปหน่อย <laughs> เป้มาอยู่สวีเดนใช่ไหม เป้กินยังไง ก็คือ กินอย่างเงี้ย <laughs> ตอนก็นึกไม่ออกก็ผัดกะเพราไข่ดาว แล้วก็บางทีก็จะเป็นแบบว่ายำ เดี๋ยวนี้ก็คือแบบชอบกินมากเลย ชอบทำยำมาม่า ยำมาม่าหมูสับแล้วก็ใส่แบบว่ากุ้งด้วย บางทีก็ทำแบบอะไรอะส้มตำแต่ว่าไม่ค่อยได้ทำเพราะว่ามะละกอแพงค่ะ อยู่เมืองนอกมะละกอแพงมาก ลูกหนึ่งประมาณ 300 บาทได้ แล้วก็ไอหมูทอดกระเทียม ข้าวผัดก็ทำบ่อย ข้าวผัดกุ้งอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็แกงนี่คือไม่ได้ทำเลย เพราะว่ามันใช้เวลาทำนานมากเลยทุกคน คือแบบพริกแกงที่เมืองนอกอะมันไม่ค่อยอร่อยอะแบบถ้าอยากจะกินอร่อยๆคือต้องทำกินเอง เป้ก็ต้องมานั่งทำพริกแกงเองพูดมากแล้วก็ กินดีกว่า พูดเยอะเกินไปแล้ว ตอนนี้ลองมานั่งกินก่อน <laughs> ค่ะทุกคนวันอยู่บ้านนะคะ ช่วงนี้ก็คือแบบไม่มีเรียนแล้วก็ไม่มีงานนะคะ ทุกคนก็เราจะไปรับพระพายกันตอนนี้ก็บ่ายสองจะครึ่งแล้ว เดี๋ยวเป้จะมาแต่งตัวไปรับพระพายนะคะ แต่งตัว ไปรับลูกกัน วันนี้หน้าก็ไม่ได้แต่งด้วยทุกคนแบบขอบตาก็ดำเพราะว่านอนดึกทุกคืน มัวแต่นั่งเล่น Facebook ดู YouTube <laughs> ก็เลยแบบนอนดึกทุกวันเลย เนี่ยนะคะวิวจาก ข้างบนหอของเป้เอง นี่นะคะทุกคน ดูสิ มันแข็งมากเลยทุกคนดู เริ่มจะติดไฟวันคริสต์มาสแล้วนะคะทุกคนดู ค่ะทุกคนตอนนี้เราไปรับพระพายกลับมาแล้วนะ แต่ยังไม่ถึงบ้านอยู่แค่รถบัสข้างหน้าแค่นั้นเอง หนาวมากๆนี่เพิ่งจะบ่าย 3นะคะ แดด พระอาทิตย์ตกดินแล้วค่ะบ่าย 3บ่าย 3ครึ่งนะคะ คิดว่าอีกครึ่งชั่วโมงก็คงจะมืดละ ค่ะทุกคนเราอยู่ในช็อปนะคะ เพราะว่า 50% 50% discount นะคะทุกคน เพราะว่ามันเป็น Black Week นี่นะคะ เราไปช้อปปิ้งมานะคะทุกคน เพราะว่าวันนี้มันเป็นอะไร วันนี้มันเป็นอะไร มันเป็น Black Week นะคะ ก็คือ Black Week Black Friday นะคะ ลด 50%ทุกคน สบายใจสบายกระเป๋า Careful careful ค่ะทุกคนตอนนี้เพิ่งจะ4โมงเย็นนะ ดูข้างนอกก็คือแบบมืดแล้ว แต่เป้อยู่หน้าช็อป H&M นะ มันก็เลยสว่าง <laughs> แต่ตรงอื่นคือมืดตื้อๆมองไม่เห็น นี่นะคะ วันนี้ก็คือมันเป็นช่วงเขาเรียกว่าอะไรอะ Black Week นะ ก็คือใน H&M มันลด 20%นะคะ แล้วก็ช็อปโปรดของเป้เขาเรียกว่า Gina Tricot เรียกถูกเปล่าก็ไม่รู้ อันนี้ก็คือ ลด 50%เลยทุกคน หูตาวาวมากวันเนี้ย ใช่หรือเปล่าพ่อพายได้อะไรมาพ่อพายได้อะไรมาพ่อพาย show your item. What is it? What is it?
I got
Lipstick Spider-Man. Show me.
Spider-Man and my favorite I go to and the daddy
Yeah. หรอ
flower and flower is in his heart.
อ่ะ
And this is a flower and a Spider-Man.
Yeah
Then
ถูกใจมาก ๆ เจอพ่อละ
I love you. I love you guys.
Love you. โอ้ Christmas light in the shop สวยไหม นี่คือบรรยากาศ4โมงเย็น ค่ะทุกคนตอนนี้เป้ก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็4:30 4โมงเย็นนะคะ ก็คือข้างนอกอะ ถ้าดูจากหน้าต่าง มองไม่เห็นอะไรเลยทุกคน นี่คือ4โมงครึ่งเองนะ นั่นแหละค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นหนึ่งวันของเป้นะคะ ชิลๆไม่ค่อยได้ทำอะไรทุกคนก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป้ด้วยนะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะทุกคน